สวัสดีครับผม BIG NAPAT นะฮะวันนี้จะมารีวิวทีเซอร์แรกนะครับของตัวอย่างหนังนะฮะที่น่าดูที่สุดในรอบปลายปีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับหนังเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมชื่อเรื่องว่าวอนเธอนะฮะไปดูกันว่าทีเซอร์เป็นยังไงครับ
พวกมีสเปคที่ชอบกันปะวะ
เป็นหนังวัยรุ่นแน่นอนนะฮะ โอ้ ฟ้าสาริกานะฮะ
เราชอบคนเหมือนเราอะ เข้าใจเรา
และก็พร้อมจะอยู่กับเราตลอดไป
แล้วบิวอะ
สเปคเราเหรอ เราชอบมองคนที่ดวงตา ดวงตาที่มอง และเข้าใจว่าเราเป็นใคร แล้วก็ คนที่เขารักเราแบบที่เราเป็นอะ
<laughs>
สเปคมึงอะ
กูชอบ กูชอบคนที่รอยยิ้มว่ะ
feel แบบ รอยยิ้มเปลี่ยนโลกอะไรเงี้ย
จริงๆมันเซอร์ดีเหมือนกันนะที่เหมือนกับ
เนเน่อะ
เอาคน สามคนสี่คนมาพูดคุยทัศนคติของความรักอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าเฮ้ยสุดท้ายความรักมันจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะ
อ้าว <laughs> ไม่รู้จะเลือกใครหรือว่า น่าเลือกจะไม่รู้จะเลือกใคร <laughs> ต้องไปดูกันเองนะครับก็สำหรับวอนเธอนะครับก็เข้าใจว่าเป็นหนังรักนะฮะที่มีเรื่องราวหลายชีวิตนะครับแล้วก็อาจจะมี part ของตัวเองผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น สามสี่ เรื่องย่อยๆที่อยู่ในหนังเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนาะโดยที่ให้แต่ละ คู่เนี่ยก็จะเป็นพระเอกในเรื่องของตัวเองก็ต้องไปดูกันว่ามันจะลงเอยกันยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นทีเซอร์หนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจในช่วงปลายปีนี้อย่างน้อยเนี่ยมีหนังไทยที่เป็นหนังรักมาให้ดูเนี่ยผมว่าก็ถือว่ามีความแบบน่าสนใจมากๆอยากจะรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับโอเค ถ้าชอบรีวิวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรอ Official Trailer ผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งครับ ก็ติดตามนะครับ BIG NAPAT Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับเราจะมีเรื่องราวภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์หรือว่าคอนเทนต์อื่นๆนะครับมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับผมแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ